Introducing first, from the blue corner, at twenty-two years of age, with a fight record of twenty-six fights and eighteen wins and eight losses. คนนี้นะครับลีลาของเขานี่พริ้วสุด
หนุ่มเยอรมนีครับ
เต็มร้อยเลยนะครับ Representing Germany, Marvin Detstrich.
มาวินดริสติดครับอดีตนักศึกษาทันตแพทย์ครับแม่หลงไหลมวยไทยครับ
และนักชกในมุมแดงของเราอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ชกมาแล้ว หกสิบห้า ครั้งชนะมา สี่สิบ แพ้มา ยี่สิบสอง นะครับ คนนี้บู๊ลุยอย่างเดียวเลยนะฮะ และอาวุธนี่หนักหน่วงสุดๆเลยนะครับ จากชัยภูมิประเทศไทย ต้นเพชรช่อชนะนันท์
นักมวยจากจังหวัดชัยภูมิครับต้นเพชรชอชนานันท์
นี่ครับเทียบสัดส่วนครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ห้าสิบหกกิโลกรัมครับอายุนี่ยี่สิบเก้ากับยี่สิบสองครับ ประสบการณ์นี่อยู่ที่ต้นเพชรครับโอ้ได้เปรียบรูปร่างด้วยครับ หน้าตาละอ่อนมากครับ หนุ่มเยอรมันครับ มาวินดิตริชครับ เดินขู่แล้วครับต้นเพชร
โอ้โหปักศอกนะครับต้นเพชรครับมาแล้วครับมากับศอกนะครับวันนี้ มีหมัดเหมือนกันครับมาวิน โอ้โหแต่ว่ามาแรงกว่าครับต้นเพชรครั้บ
โอ ย ต้องกอดเลยครับมาวิน อ้าวอ้าวแม่นิ้วจิ้มตาครับอ่า
อ่าบอกครับ ระวังด้วยครับระวังด้วยครับ attention please
ขอโทษครับแม่มาวินบอก ขอโทษครับโอ
โอ้โห้ คราวนี้หมัดเต็มๆครับ
ย ไม่ใช่นิ้วแล้วครับ
โอ้ต่อยซ้ายลำตัวครับ
โอ้ขณะที่มาวินเลือดกำเดาไหลแล้วครับ
อ๋อโดนมีอาการครับโดนหมัดของต้นเพชรเข้าไป
โอ้ย ยังไงครับ
ดูครับจิ้มยับซ้ายจิ้มเป็นพลวันเลย
เหล่งแม่นๆครับต้นเพชร
หัวล่างหมัดขวามา ต้นเพชรก็ไม่ประมาทครับยกการบังสูงๆครับแต่แกก็ต่อยหน้าครับท้องเปิดโลกแกไม่ต่อยครับมาวิน
โอ้โหแล้วดูเลือดนะครับกบปากครับเลือดกำดาวครับมาวิน
หมัดขวาดี
โอ้ย ยังไงครับอ่ะ
โอ้โหต้นเพชรมาแล้วครับ แม่มาช้าแต่ว่าหนักกว่าแรงกว่าครับ
มาอีกแล้วโอ้มีศอกมาแจมด้วยครับต้นเพชร โอ้โหเลือดกบปากแล้วครับมาวิน
แม่ได้เลือดตั้งแต่ยกแรกเลยครับคู่นี้ อาเป่าตุกบอกพี่หมอมา
อ่า หมอบอกสบายครับ แน่นอนอยู่แล้วครับแม่แค่เลือดกำเดาครับหมอบอกแค่นี้จิ๊บจิ๊บครับ ยังไม่ต้องเย็บครับแค่เช็ดก็พอแล้ว
แม่ยังลุยแหลกครับยังลุยแหลกครับต้นเพชรครับโอ้โหหวดกำปั้นเต็มๆครับ
โอ ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ใส่ซัดๆไปเลยครับมาวินดิตริช
โอ้ยังไงครับเนี่ยมาวินครับ
โอ้แต่ใจสู้จริงๆครับ
โอ
เจอข้วา
ยโดนสวนอีกแล้ว
โอ้ต้องกัดฟันลุยแล้วครับต้องกลืนเลือดแล้วก็ลุยนะครับมาวิน
อ่า
แต่ต้องก่อนเลยครับต้นเพชร
โอ้ สถานการณ์นี่ ดูเหมือนต้นเพชรจะได้เปรียบอะครับแต่แม่แต่มาวินนี่แกใจนี่เกินร้อยจริงๆครับ
มีหักศอกครับหักศอก ต้องดูครับท้ายสุดใครจะทนไม่ได้ครับโอ้โหแข้งขวามาเอาเอาเอาแม่โอ้โหเพิ่งจะพูดไปยังไงครับโดนไปเยอะๆครับต้นเพชร
อ้าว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้นเพชรยังไงครับ
โอ้โหโดนครับเบียดไปเบียดมาเจอมาของมาวินนี่จากมุมสู่มุมครับร่วงไม่ร่วงครับ
อ้าวกัดฟันสวนอยู่ครับอ้าวโอ้โหดูการใส่หมวกกันน็อกครับ อ่ะบวกมีบวกครับต้นเพชร โอมาวินนี่ไม่สนแล้วครับทำตัวเป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดเดินลุยเข้าใส่แม่หมดโจ๊กครับโอ้โห ใส่กันแหลกเลยครับ
โอ้โหต่อยกันแบบลืมหายใจจริงๆครับคู่นี้ ได้เลือดเหมือนกันนะครับต้นเพชร มาวินนี่เช็ดเลือดแล้วกลับมาหล่อเหมือนเดิมครับ
ดูหมัดซ้ายขวาเต็มๆครับ โอ้ถือว่าทนใช้ได้ครับดูนี่ครับซ้ายแล้วก็ตามด้วยขวาครับ
ขวาลูกนี้เต็มหมัดจริงๆครับ นี่ครับ โดนไปนี่มีชะงักนะครับต้นเพชร ดูกันต่อครับยกสองโอ้โหได้เลือดกันแล้วครับยกแรกอ้าวมีสวนศอกกันตั้งแต่ต้นยกเลยครับ ลุยแหลกเหมือนกันครับมาวินดิตริชซ้ายลำตัว
โอ้ไม่กลัวแล้วครับมาวินครับดิสตริช โอ้ต้นเพชรตั้งโซอ้าวโดนซ้ายครับ
เอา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  โอ้เวลาลุยน่ากลัวครับมาวินครับ
ปักศอกขวาครับ
อ่ะลำตัวคืน เลือดกับดาวไม้เลยครับมาวิน
โอ้แกก็เดินจริงๆครับ โดนก็เดิน
ยิ่งเดินมันก็ยิ่งโดนเลยครับแบบนี้ ไปกันต่อไปกันต่อหนึ่งสองหวดล่าง แม่บล็อกแล้วก็รอสวนนะครับต้นเพชร
ดูจะเป็นมาวินที่ดูสดชื่นกว่าครับต้นเพชรดูจะโรยไปแล้วครับ
โอ้ยังไงครับหยุดนานโอ้เลือดกับดาวทะลักเลยครับหืม
อ้าวมาบ้างแล้วครับ เอาแล้วครับ
โอ้ชุดนี้ครับอยู่ไม่อยู่ครับใบหน้าลำตัวลำตัวใบหน้าครับ มีสวนเหมือนกันครับต้นเพชร อัดเข้าไปศอกปักเข้าไป ฟันเข้าไปต่อยเข้าไปโอ้ลำตัวใบหน้าลำตัวใบหน้า
โอ้นิ่งเลยครับต้นเพชรอย่านิ่งครับต้นเพชรต้องสวนครับ โอ้มาวินเลือกต่อยเลยครับ
โอ้โหดูครับ
โอ้โหโอ้โหไหวไหมเนี่ยครับต้นเพชร โอ้ถอยถอยกรูดเลยครับ
โอ้ยมาหมดเลยครับตั้งแต่ appetizer main course มาถึง dessert ครับ ครบชุดครับ
โอ้ยังอยู่ครับโอ้ยลำตัวลำตัวจะยังไงครับโอ้ย
ซ้ายลำตัว
รอบเวทีแล้วครับ
ปักศอกเข้าไป โอ้เหนื่อยหรือยังครับมาวินครับต่อยขนาดนี้เหนื่อยหรือยังครับไล่มาน็อกรอบแล้วครับสองรอบเตะเข้าไป
โอ้ต้นเพชรแกก็ยังทนอยู่ได้ครับโอ้ยอ้าว ช้าอีกแล้วช้าอีกแล้วครับ
โอ้ไม่ทิ้งตัวครับต้นเพชรครับไม่ทิ้งตัวครับ บล็อกแล้วสวนไหม
โอ้โหเดือดจริงๆครับคู่นี้
อัดเข้าไป
โอ้ย
โอ
อ้าย
โห หมดแรงครับ
กว่าจะลง
นักมวยไม่หมดนะครับคนภาคเลยครับจะหมดครับโอ้โหก็
<laughs> โอ้กว่า
อึดจริงๆครับ
อ้าวนับถึงนับถึงเจ็ดนับถึง แปดครับสู้ไหมสู้ครับ
เอาฮึดอีกเฮือกครับทั้งต้นเพชรทั้งมาวินครับ
โอ้
ฮุกขวาครับโอ้โห
ย ไปเลยครับทีนี้ครับ โอ้คนต่อยกันเลือดกลบปากกลบจมูกครับ โอ้กว่าจะเอาอยู่ครับแม่ต้นเพชร นี่ดูภาพช้าครับขวาแล้วก็ตามด้วยศอกขวาครับ หนึ่งสองซ้ายล้วงลำตัวจังหวะนี้แลกศอกกันครับ ตี โอ้ถอนหายใจเฮือกแล้วต้นเพชรแล้วตามด้วยขวาครับโอ้ นี่ครับ ขวาก่อนครับเข่าซ้าย แล้วก็กระแทกด้วยหมัดขวาอีกทีนึงครับโอ้ยจนได้ครับ
Winner by way of technical knockout, blue.
แล้วก็เป็นมาวินดิสติจากเยอรมนีครับแหม คว้าชัยไปได้แบบ Knockout ในยกที่สองครับโอ้โหใส่กันแหลกแลกกันยับเลยครับคู่นี้ถึงเลือดทั้งคู่ครับ